สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวกระเป๋าเดินทางอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ใน top tier premium luxury ที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นผ่านตานะครับ แบรนด์นี้ชื่อว่า FPM ครับ ถ้าเกิดว่าให้เราเปรียบเทียบเนี่ยในเรื่องของการซื้อสูทตัดสูทเราอยากซื้อจากช่างที่แบบเทพๆที่อิตาลีทำด้วยความ craftsmanship ทำด้วยความประณีตทำด้วยความเซียน อันนี้เป็นแบบเดียวกันกับกระเป๋าเดินทางครับ ก็คือทำมือ 100%ผลิตที่ประเทศอิตาลี และความ craft ความเนี้ยบความสวยของเครื่องหนังคือเทพสุดๆ วันนี้ไปดูรีวิวกันครับ FPM Milano ครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเรามาดูหน้าตากระเป๋าของเขาก่อนนะครับ FPM Milano หรือว่าจริงๆ ย่อมาจาก Fabbrica Pelletterie Milano ถ้าแปลตรงตัวก็คือเป็น Leather Goods Factory ตามภาษาอิตาเลียนนะครับที่มิลาน ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้มีความเก่าแก่มา 70 กว่าปีจะ 80 ปีแล้วนะครับ ก็คือเขาเริ่มจากการเป็นแบรนด์กระเป๋านี่แหละ แล้วก็คนใช้ในการเดินทางกันซะเยอะ เขาก็เลยขึ้นชื่อเรื่องกระเป๋าเดินทาง ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นกระเป๋าอลูมิเนียมที่มี detail ของความโค้งมน แต่มันก็ยังมีความดีไซน์ให้ออกมาดูแข็งแรงแล้วก็เท่มากๆนะทุกคนโค้งมนเนี่ยตัวหัวมุมของกระเป๋าเนี่ยผมรู้สึกว่าดีไซน์มาดีมากเลย แล้วก็ผมชอบไอ้ detail ที่มันเป็นหมุดเล็กๆ ตามตัวกระเป๋าเนี่ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ detail ของด้ามจับที่มันเป็นหนังอะสีออกเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคอกแนกประมาณนั้นนะครับหรือว่าเป็นสีแทนพอมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีแบบสี silver ก็ไปทางอ่อน แล้วก็เป็นสีน้ำตาลด้ามจับที่มันมาโทนอ่อน ผมรู้สึกมันเข้ากันดีมากเลย มันสวยมากเลย ซึ่งเดี๋ยวเราไปลง detail อื่นๆ กันต่อ แต่ว่าก่อนอื่นเราพูดถึงแบรนด์ FPM กันก่อน พอเขาเริ่มที่มิลานใช่ไหมครับ เขาทำกระเป๋าเดินทาง เขาเชี่ยวชาญในการทำกระเป๋าและเครื่องหนังเนี่ยมา 70 กว่าปี ซึ่งมิลานเนี่ยก็เป็นเมืองขึ้นชื่อของเรื่องของการทำ craftsmanship ทำเครื่องหนังทำกระเป๋าอยู่แล้ว เขาก็โด่งดังขึ้นมาครับ หลังจากที่เขาโด่งดังขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้ก้าวไปอีกหนึ่ง step ในการที่เขาไปทำกระเป๋าหนังจระเข้ที่เป็นกระเป๋าเดินทางให้แบรนด์ Chanel ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แบรนด์ Chanel มา แล้วก็น่าจะมีชื่อเสียงจากตรงนั้นมาด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากเริ่มกิจการมาประมาณ 20-30 ปี ประมาณ 1970-1980 เนี่ยเขาก็ได้ไปควบรวมกิจการกับบริษัทกระเป๋าชั้นนำของโลกเลยก็คือ Samsonite ตัว CEO ของแบรนด์เองเนี่ยก็ได้ไปเป็นผู้บริหารของ Samsonite ด้วย เหมือนกับว่าแบรนด์เล็กๆ ที่เป็นแบรนด์ craftsmanship เน้นการผลิตแบบทุกอณูเป็น handmade อะทุกคนได้เข้าไปควบรวมกิจการกับแบรนด์ใหญ่ ทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาในจังหวะประมาณหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันในประมาณปี 2009 เนี่ยเขาก็เหมือนอยากจะเดินทางสายเดิม ก็คือกลับมาทำเน้นความ craftsmanship ขึ้น เน้นความพิถีพิถันมากขึ้น แล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยในการที่ได้เข้าไปควบรวมธุรกิจช่วงหนึ่งกับแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยออกมาทำแบรนด์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็น FPM Milano อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นน่ะมองแว็บแรกเลยอ่ะผมก็รู้สึกได้ว่าแบรนด์เนี้ยผมเคยเห็น แต่ว่าผมไม่เคยรู้จักและไม่เคยศึกษามัน มันเป็นแบรนด์ที่ผมเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งใช้ แล้วผมก็เคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศใช้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแบบเท่มาก เราติดตามคนอิตาลีอะไรเงี้ย เราเห็นคนอิตาเลียนเขาใช้แล้วก็มันเป็นกระเป๋าอลูมิเนียมที่มันมีสายตรงเนี้ยสีน้ำตาล แต่เราไม่รู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไรแล้วมันก็สวยมากเนาะ พอเรามาได้เห็นเรามาได้ศึกษาเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาลง detail แล้วก็ความพิถีพิถันความ craftsmanship อยู่ในเนี้ยเยอะมาก ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูทีละ detail กันครับ งั้นเราเริ่มจากรุ่นของกระเป๋า FPM กันก่อนแล้วกันนะครับ คอลเลกชันที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ Bank Collection นะครับ ถือว่าเป็นคอลเลกชันหลักของเขา ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Bank Spinner นะครับ ก็คือ Spinner ก็คือเหมือนหมุนได้แบบนี้ นะครับ เราก็จะมีขนาดให้ดูแตกต่างกันไป อย่างรุ่นเล็กอันนี้ที่เป็น Cabin Size นะครับ ก็เขาชื่อว่า Spinner 53 ก็ 53 ก็น่าจะบ่งบอกตัวเลขของขนาดของไซส์กระเป๋านะครับ ผมขอย้ายอันนี้มาตรงนี้ก่อน ส่วนอันนี้นะครับคือ Spinner 76 ถ้าเกิดว่าเทียบกับกระเป๋าเดินทางก็คือถือว่าเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ที่สุด จริงๆเขาก็จะมีรุ่น 55 กับ 68 ด้วยก็จะถือว่าเป็นกระเป๋าเดินทางที่เป็นไซส์กลางกับไซส์เล็กนะครับเหมาะกับการเดินทางจำนวนวันไม่ได้มากนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองก็เอาไซส์ใหญ่สุดไปทุกครั้งแล้วก็ไม่เคยพอสักครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากระเป๋าเดินทางก็แนะนำไซส์ใหญ่นะครับอันนี้ Spinner 76 ส่วนด้านนี้นะครับเป็นทรง trunk นะครับทุกคนทรง trunk เนี่ยตัวหน้ากว้างเนี่ยมันจะไม่ได้กว้างเท่า Spinner 76 นะครับแต่ว่ามันจะมีความสูงที่มากกว่า แล้วมันก็จะเป็นการเปิดจากด้านบนนะครับถ้าเกิดว่า Spinner เนี่ยมันจะเป็นการเปิด 2 ข้างฟับส่วน trunk เนี่ยจะเป็นเปิดแค่ข้างบน แล้วก็ใส่ของลงไปทางเดียว เป็นอีกทรงหนึ่งที่ฮิตมากแล้วก็ผมก็ชอบมากด้วยเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมมีทรง trunk อันหนึ่งแล้วก็ใช้สะดวกดีนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นคร่าวๆของตัว Bank Collection นะครับ ส่วนไอตัวจิ๋วนี้นะครับก็คือถือว่าเป็นกระเป๋าจุกจิกนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า vanity case นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของผู้หญิงก็อาจจะใส่ได้หลากหลายกระเป๋าแต่งหน้าอย่างนี้ หรือว่าของจุกจิกงี้นะครับก็ข้างในก็ เปิดออกมาจะเป็นลักษณะคล้ายกับนี่เห็นไหม ใส่ของจุกจิกได้ขึ้นเครื่อง หรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบพกกระเป๋ากล้องกระเป๋าสตางค์นู่นนี่นั่น ก็ใส่ไว้ใน ใบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เท่ไหมแค่เปิดกระเป๋าก็ยังเท่เลยอ่ะแบรนด์นี้ผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปเจาะ detail อื่นๆต่อนะครับ ตัวล็อกกระเป๋านี้เท่มาก ทุกคนมาดูใกล้ๆครับ ซึ่งระบบตัวล็อกของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆ ปีกผีเสื้อนะครับเขาเรียกว่า butterfly lock การทำงานมันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนดึง ปีกมันขึ้นมานะครับปุ๊บแล้วทุกคนก็หมุนครับ ปั๊บ หมุนไป 180 องศานะครับไอตัวแง่งล็อกเนี่ยมันจะเพเยอขึ้น แล้วเราก็จะเปิดได้ เวลาปิดก็คือปิดลงมานะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มันเพเยอเพเยออยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรปุ๊บปิดแค่ปิดลงมาอย่างนี้แล้วก็หมุน มันจะกลึกหนึ่งแล้วก็ ล็อกกลับลงมา ผมต้องบอกว่ามันเป็นการเปิดกระเป๋าเดินทางที่ฟินมาก มันดูมีความวินเทจแล้วมันก็ดูมีความ manual เล็กๆ แต่เขาก็เอาความ manual เล็กๆวินเทจสมัยก่อนที่มันเป็นแบบคล้ายๆระบบมือมาผสมผสานกับความ modern เข้าไปแล้ว ผมรู้สึกว่า เท่มาก ซึ่งพอมาเป็นตัว spinner เนี่ยครับทุกคนเขาก็จะให้ตัว Butterfly Lock มา 2 ฝั่งนะครับ เราก็จะเปิดแบบนี้นะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นระบบล็อกแบบ TSA นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ สวยเนาะ เขาบอกว่าเขาก็ดีไซน์จากกระเป๋าเดินทางในยุคก่อนๆแล้วนะ ที่มันเป็นเหมือนกับกระเป๋าถือแล้วเราจะเห็นเข็มขัดอะไรเงี้ยเนาะเปิดออกมาเป็นสีหนังเหมือนตัว handle ด้านนอกเมื่อกี้ที่เราให้ดูกันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวแบ่งมี divider มาให้มีตัวกั้น แล้วก็ด้านล่างก็จะมีถุงที่เป็นถุงใส่เสื้อแบบนี้มาให้อีก 1 อัน ซึ่งไอ้ถุงเสื้อเชิ้ตเนี่ยครับเขาก็จะมีแถมเฉพาะรุ่นนะลองเช็คดูนะครับว่ารุ่นไหนที่เขามีแถมบ้างนะทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกรุ่นที่เขาแถม พอปิดเนี่ยครับทุกคนเห็นไหม เวลาเราปิดปุ๊บปุ๊บเราก็จะใส่รหัสได้ปึ๊กปั๊กส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีๆนะทุกคนจะเห็นตัวล็อกอีกหนึ่งตัวที่มันเป็นตัวล็อกแบบแม่กุญแจ ถ้าเกิดว่าใครอยากล็อกแบบแน่นหนาเพิ่มมากขึ้นนะครับทางแบรนด์เขาก็มีขายแม่กุญแจที่มันเป็นระบบ TSA เหมือนกัน เราก็จะสามารถล็อกเข้าไปเนี่ยอีก 2 ตัวนะครับ2ฝั่งความปลอดภัยแบบขั้นสุดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูถึงเรื่องวัสดุของตัวกระเป๋ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ทุกคนก็คงจะรู้ว่าเป็นกระเป๋าอลูมิเนียมใช่ไหมแต่ว่าเขาใช้อลูมิเนียม anodize นะครับที่มีความหนา 10 ไมครอนทุกคน จริง ๆ แล้วไอ้ตัว 10 ไมครอนเนี้ยมันเป็นความหนาที่ผมว่าพอเราเห็นน่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้หนามาก แต่ว่าพอมันเป็นอลูมิเนียม anodize อะมันมีความแข็งแรงทนทานอยู่ ทนทานต่อการแตกหักได้ดี รวมถึงการดีไซน์ของเขาทุกคนเห็น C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  พวกนี้ไหมทุกคนจะรู้สึกว่ามันถี่กว่าปกติที่เราจะเห็นทั่วไป เพราะว่าเขาบอกว่าไอช่องความถี่ระหว่างอันเนี้ยมันคือ 12มิลลิเมตรซึ่ง 12มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นความถี่ที่มันเกิดการแตกหักได้น้อยกว่า รวมไปถึงการยึดหมุดต่างๆ บนตัวกระเป๋านะครับเขาบอกว่ามันมีหมุดทั้งหมด 128 จุด มีความโค้งมนของกระเป๋าเนี่ยทำให้มันรองรับแรงกระแทก แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยมีความทนทานมากๆนะและอีกอย่างนะครับทุกคนเวลาเราเลื่อนล้อเนี่ยควรจะสังเกตถึงความแบบความนุ่มความเบาไอตัวล้อเนี่ยครับปกติแล้วแบรนด์อื่นๆทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นน่ะความหนามันจะแค่ 5 มิลเท่านั้นเอง แต่ว่าตัวเนี้ยความหนาของยางอ่ะมันคือ 10 มิลก็จะทำให้เวลาเราลากล้อ เวลาเราเลื่อนกระเป๋าเนี่ยไปบนถนนหรือไปบนทางเดินเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเบาขึ้น แล้วมันก็จะได้สัมผัสที่มันนุ่มขึ้นด้วยนี่ทุกคนและอีกหนึ่งจุดที่ผมประทับใจมากคือไอตัวที่ยกกระเป๋าเนี่ยปกติเวลาเรายกมันก็จะเป็น feeling ธรรมดาธรรมดาใช่ป่ะแต่พอผมยกอันนี้นะ มันเหมือนมันมีความหนืดและความให้ตัวของไอตัวเนี้ยอยู่ประมาณหนึ่งพอมันถึงจุดสุดแล้วอ่ะมันไม่รู้สึกว่ามันตึงนะไอตอนที่เรายกขึ้นมาอีกอ่ะมันเหมือนมันมีโช้คให้อีกนิดนึงอ่ะวึดอีกวึดนึงอ่ะทำให้มันความรู้สึกมันนุ่มอ่ะซึ่งพอมันจับอะผมรู้สึกถนัดมือมากเลยนะ ถึงแม้ว่าด้านข้างของตัวรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นยางที่มันกันลื่นใช่ป่ะไม่ได้เป็นหนังใช่ป่ะด้านบนเป็นหนังนะซึ่งตัวหนังตัวนี้ก็คือเป็นหนังเกรดพรีเมียมจากอิตาลีเหมือนกันนะทุกคนสามารถ customize เฉดสีได้ตามที่ต้องการเขามีทั้งหมด 16 เฉดสีตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน หรือแม้กระทั่งตัวด้านข้างเองที่ไม่ได้มาเป็นหนัง แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้เป็นหนังก็สามารถ customize ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็คือ handmade 100% ที่ประเทศอิตาลี ตัวล็อกต่างๆเนี่ยพอปิดสนิทแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของ security หรือความปลอดภัยของของข้างในกระเป๋าแล้วกันเนาะ อันนี้เขาก็บอกว่าตัวกระเป๋า FPM เนี่ยเขาก็ผ่านการ test มาแล้วทั้ง 6 test นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ drop test การ resistance test เนี่ยก็มี security lock test ก็มีเหมือนกัน รวมถึงแบบ tumble test ก็คือเหมือนกับทดสอบการกลิ้งก็ถูก test มาแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของ pull test pull test ก็คือการโดนดึงเนี่ยครับ เวลามันรับน้ำหนักแล้วเราดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามันรับน้ำหนักยังไงได้บ้างเนาะ test สุดท้ายก็คือเป็นปัญหาในหลาย ๆ คนรวมถึงผมเองนะครับหลังจากที่เวลาเราเดินทาง เวลาเราไปต่างประเทศเวลาเราไปยุโรปยิ่งยุโรปอะนั่งรถไฟเดินผ่านประเทศข้ามประเทศ มันต้องผ่านถนนหลายรูปแบบ เวลาเราเจอพวกถนนที่มันเป็นก้อนหินอะเป็นพวก cobblestone หรือว่ามันเป็นก้อนหินแบบนั้นนะมันคือ test ล้อได้ดีมากๆนะบางทีล้อก็ไปหลุดกลางถนนอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้เขาก็ผ่านการ test เรื่องของ wheels มาแล้วด้วยนะครับเรื่องของล้อว่ามันเดินแล้วมันนุ่มมันเบาสัมผัสเวลาเราลากอ่ะมันดีจริงนะครับทุกคนมันแตกต่างเลยอ่ะพูดตรงๆผมก็ใช้กระเป๋ามาหลายยี่ห้อ พอได้มาลองสัมผัสตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจริงๆ
ที่สำคัญนะครับ FPM Milano เขารับประกันตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็รับประกันแบบ Worldwide Guarantee ด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail ด้านในกระเป๋ากันดีกว่านะไป พอเปิดออกมาผมรู้สึกว่าสวยไม่แพ้ด้านนอกนะครับ ก็คือเขาก็จะเป็นผ้าบุโพลีเอสเตอร์นะ ผมรู้สึกว่าความหนาคือแบบ cushioning มันดีมากนะทุกคน ความหนากำลังดี แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาเราใส่ของเข้าไป ถึงแม้ว่ามันจะไปกระแทกโดนข้างใน แต่ว่าความหนาถ้าเทียบกับใบอื่นๆที่ผมเคยใช้งานมา ก็อันนี้ถือว่าหนากว่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีตัวสายคาดแบบนี้มาให้ เขาก็จะเป็นระบบเข็มขัดสายสีเดียวกับด้านนอกนะครับ ด้านบนก็จะมีเขียน FPM Milano นะครับ Made in Italy แบบนี้ทั้ง 2 ใบ อันนี้เราก็จะเปิดออกมา เราก็จะเจอกับที่เก็บของ โล่งๆ clean ๆแบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสกปรกก็สามารถถอดออกไปซักได้เหมือนกัน มาถึงด้านบนนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 76 ใช่ไหมรุ่น 76 ก็จะถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ ตัว divider ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นช่องเก็บของมาให้เหมือนกันนะครับ นี่สามารถเก็บของได้ มีป้าย tag ให้นี่ ซึ่งเท่มากนะทุกคน เป็นเหมือนกระเป๋าอะเป็น tag หนังแล้วก็มีวัสดุกระเป๋าแปะมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวล็อก TSA ที่เป็นของ FPM ที่เราสามารถเอาไว้ล็อก Butterfly ล็อกข้างนอกได้ 2 ตัว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในคร่าวๆนะ ซึ่งแต่ละใบก็จะมีลักษณะเหมือนๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะของไซส์และก็ความลึกเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยตามรุ่นและลักษณะที่ทุกคนเลือก แล้วก็อันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นอยู่ในรุ่น Trunk นะทุกคนก็คือมันเป็นเหมือนกระบอกคัมภีร์อะครับ มันเป็นตัว tag กระเป๋าอะให้เขียนว่าเราชื่ออะไรอีเมลอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร แล้วมันก็ อย่างเงี้ยทุกคนเคยเห็นที่กั้นคิวปะมัน work ประมาณนั้นเลยอะแล้วก็เด้งกลับเข้าไปแบบนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเท่อะ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือรีวิวกระเป๋าแบรนด์ FPM คร่าวๆนะให้ทุกคนได้พอเห็นภาพแล้วก็ได้รู้จักนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากไปดูเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เขามีช็อปอยู่แล้วนะครับ ที่ Emporium Department Store ชั้น 2 แล้วก็ Central Embassy ชั้น 1 นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับทุกคน
หลังจากที่ผมได้ลองจับได้ลองใช้ก็คือ happy มากๆนะแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในขั้น top เลยแหละของกระเป๋าเดินทางอลูมิเนียมที่ผมรู้สึกว่าดีไซน์ 1 เป็นเอกลักษณ์ 2 มีความทนทาน แล้วก็ถูกคิดถึงฟังก์ชันการใช้งานมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมือจับ feeling ในการดึงการจับต่างๆ ก็คือพรีเมียมมากจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบรูปทรงที่มันเหลี่ยมเหลี่ยมมนมนเนาะแบบเนี้ยคือตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เหลี่ยมเกินไปมันมีความมนมันยังมีความละมุนกลมกล่อมแล้วก็การเลือกใช้วัสดุการเลือกใช้สีของเขาผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับก็คืออันนี้เนี่ยเป็นสี Moonlight Silver นะครับ จริงๆเขามีสี Grey แล้วก็มีสี Black ด้วยนะครับ ยังไงทุกคนลองไปดูกันได้ที่ Pop Up Store ของเขา จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปรีวิวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรนะครับ มาอัปเดตให้ฟังกันอีกครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ